ชอบไอรอนแมนเพราะว่าเพราะอะไรน้องรถถัง
สไตล์แล้วก็ฉายาด้วย
อืม
ไอ้นี่ราชดำเนินสองปีซ้อนนะ
ดูเดือดแห่งปีก็คือต่อยแบบบู๊
ใช่ครับคือเขาจะคัดคือหนึ่งปีเนี่ยมีคู่ไหนบ้างที่สนุกดูเดือด
อืม อืม
เขาคัดผมสองปีซ้อนเลย
น้องแล้วทำไมรถถังพี่แทบไม่เห็นเรากันเลยเวลาชกอ่ะไม่หลบไม่หนีเลยลุยอย่างเดียวเลย
บางที ถึงจุดจุดหนึ่งมันต้องกล้าได้กล้าเสีย
อืม
ใช่มันต้องอยู่ที่ใจ
อืม
จากการต่อสู้ผมก็เลยแบบแลกไป
มีแหยงบ้างไหมบางนักมวยบางคนอ่ะเวลาจะโดนต่อยมีสะดุ้งอะไรเงี้ยมีสะดุ้งไหมเออเห็นรถถังไม่มีสะดุ้งเลยเออ
เดี๋ยวพี่ต้องลองกับผม
ฮะ
พี่ต้องลองกับผม
และพูดพูดเงี้ยน้อง
อันนี้ต้องเล่าก่อนว่าต่อยวันแชมเปี้ยนชิพก่อนที่จะเป็นแชมป์เราต้องมีรางวัลนี้ก่อน
อันนี้คืออะไรครับน้อง
คือผู้ชนะต้องได้รางวัลนี้เพื่อที่ไปแลกเงินจะมีค่าตัว
อืม
แล้วก็ถ้าชนะก็จะได้นี่ไปแลกอีก สองพัน เหรียญ สองพันห้าร้อย เหรียญ
อ่า
พอเราได้มีโอกาสชิงแชมป์เขาจะเปลี่ยนอันนี้จะไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ก็จะไม่ได้เป็นแชมป์แทน
แบบนี้แหละ
ใช่ครับ
น้องรถถังแต่ว่ากว่าที่เราจะได้แบบว่าขึ้นไปชิงแชมป์เนี่ยมันต้องชนะก่อนอย่างน้อยแบบกี่กี่ครั้ง
ผมคิดดูกี่อันเนี่ยกี่อันเนี่ยผมชนะกี่ครั้งเลยเยอะมาก
โอ้โห นี่นะครับ
ดูดิเต็ม
กว่าเขาจะได้แบบไปแบบ
เยอะมากดูดิ
ชิงแชมป์โอ้โหอันนี้คือเหมือนเหมือนแบบชนะแล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ประมาณเจ็ดไฟต์เนี่ยแหละใช่ครับเจ็ดไฟต์อ่ะเจ็ดแปดไฟต์
เริ่มต้นตอนต่อยวันเริ่มต้นแรกๆเลยค่าตัวเท่าไหร่เนาะ
สี่แสนเองครับพี่
สี่แสนบาท
ใช่ครับ
ระยะเวลากี่ปีเนาะ
ผมอยู่วันสี่ปีมั้งสี่ปีฮะสี่ปีห้าปีสี่ปีต่อยวันทั้งหมดสิบสี่ สิบสี่ไฟต์ถ้าไม่รวมที่โดนรัดคอ
อ่า
ก็ต่อยสิบสี่ไฟต์มวยไทยคิกบ็อกซิ่งก็คือชนะหมดเลย
อ่า ชนะหมดเลยอ่ะ
ครับผม
โอ้โหชาวเน็ตชมว่า entertain ที่สำคัญคือไหว้คู่ต่อสู้ทุกครั้ง
อ๋อก็แบบว่าเราคิดว่าตอนนั้นคือแบบ <coughs> เรามาชกเนี่ย
อืม
เราไอ้ผลแพ้นะมันมันคนเราต้องการนะแต่สปิริต
อืม
ในการแข่งกีฬามันมันมีมากกว่าใช่เรารู้แพ้รู้ชนะรู้ว่าไป
อืม
ชกเสร็จเขาเหมือนครูที่มาสอนเรา
ครับ
ผลแพ้นะอีกต่างหากเราก็เคารพนับถือกันแค่นี้ครับ
อืม อ่า มีโกรธบ้างไหมมี
ไม่มีไม่มี
เออ
ไม่มีเราเป็นเพื่อนบางทีก็ชกกันจนเป็นเพื่อนก็มี
อาพาดูแต่ละรางวัลหน่อยครับน้องนอกจากวันแล้วอันนี้คืออะไรครับรถถังครับ
อันนี้คือรางวัลมวยไทยคาดเชือกคือแม็กมวยไทย
อืม
คืออยู่ที่พัทยาที่เขาจัดเมื่อก่อนอันนี้มันจะชกวันเดียวสองไฟถึงจะได้แชมป์
วันเดียวสองไฟต์เลยเหรอ
สองคนใช่ครับคือแบบพักแบบไม่นานพักชั่วโมงเดียวต้องมาขึ้นชกต่อ
หูต่อให้สมมติไฟแรกชนะมาเละยังไงก็ต้องชกต่อ
ใช่ต้องชกต่อ
อุ้ยโหดจังอะ
ใช่ครับมันเป็นมวยมาราธอนแบบมวยคาดเชือก
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่น้อง
โอ้โหตอนนั้นเหรอประมาณสิบแปดสิบสิบแปดสิบเก้านี่ครับ
สมัยนั้นได้ค่าตัว
อันนี้หมื่นห้า
เยอะไหมน้อง หมื่นห้า
ค่าตัวหมื่นห้ารางวัลห้าหมื่นนะ
ต่อยสองสองครั้งเหรอ
ใช่ครับ
ครั้งละเจ็ดพันห้า
ใช่ครับหมื่นห้า
โอ้โหโหดเหมือนกันนะอ่ะอันนี้ปุ๊บอันนี้อันนี้
อันนี้ก็วันเวอร์ชันเวอร์ชันแรก
วันละอ่า
เวอร์ชันเก่าที่ได้แต่อันนี้ก็แต่มันมันมันที่จริงสองเส้นผมทำแค่เส้นเดียวแชมป์หมาแดงค่าร้อยสามสิบปอนด์สองสมัย
ครับผม โอ้โห
แล้วก็แต่ที่ชอบที่ภูมิใจภูมิใจที่สุดในในในกับรางวัลที่แบบว่ามันเป็นรางวัลของกทคือก็จะมีนักกีฬาวอลเลย์บอลฟุตบอลที่จะมารับกันคือโอ้โหคนแน่นมาก
อืม อืม ครับ
มาปีนี้อันนี้เขาก็มีชื่อพี่บัวขาวผม คือซุปเปอร์ตาร์หมด
อืม
อ่ะผมชนะ
โทษนะน้องรวมนักกีฬาทุกกีฬาเลยอ๋อนักกีฬาชายดีเด่น
ใช่ นักกีฬาต่อสู้อย่างเดียว
อ๋อนักกีฬาต่อสู้นักกีฬาชายดีเด่นสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยประจำปี
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
Amarin ทีวี.